สิ่งที่อยู่หลังความยากมันคือสิ่งที่มีความหมายกับเรามากๆเว้ยเราต้องหาคนที่ถูกสเปคเราส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราต้องหาคนที่รักเราการที่เราไปรักคนอื่นง่ายแต่การที่เราไปเจอคนคนหนึ่งที่แม่งรักเราจริงๆอ่ะโคตรยาก
ตั้งแต่การเริ่มก้าวแรกจนถึงกว่าจะไปถึงจุดสำเร็จนะครับ มันมีทั้งปัญหา มีทั้งความไม่เข้าใจ มีทั้งความสับสน และทุก ๆ อย่างที่มันถาโถมเข้ามา กับเราในวัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ตอนนี้ครับ รวมถึงปัญหาส่วนตัวด้วย ตีกันหมดในหัว ควรมีวิธีรับมือหรือวิธีการจัดการลำดับความสำคัญยังไงบ้างครับ
ครับ มีเป้าหมายเป็นอันดับแรกที่ต้องล็อกมันไว้ทั้ง งานความรักต้องมีเป้าหมายนะไม่มีไม่ได้เรารู้แล้วเป้าหมายเราอยู่ตรงไหนเรารู้แล้วเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคือความรักก็คือคนเนี้ยคือคนรักเราเป้าหมายงานก็คือโปรเจกต์เนี้ยที่เราจะต้องไปให้ได้อุปสรรคคืออะไรอุปสรรคคือความคิดของเราเท่านั้นเลยอย่างเป้าหมายปุ๊บความคิดแม่งโอ้โหแม่งยากมากเลยว่ะแม่งเป็นไปไม่ได้ไอ้นี่โอ้โหหนักเหลือเกินอันนั้นก็เป็นไปไม่ได้ทำเพื่ออะไรวะเนี่ยหรือบางคนก็แบบรู้สึกแบบทำไมเราไม่สามารถแบบเป็นเหมือนคนอื่นเขานี่ก็คืออุปสรรคอีกละสิ่งเหล่านั้นน่ะคือสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆไม่ใช่เป้าหมายแต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเนี่ยคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นมั่วซั่วไปหมดเลยเป้าหมายคือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราเป้าหมายความรักก็คือไอ้คนที่เราคบอยู่นั่นแหละนี่คือความหมายที่เราจะต้องมีเป้าหมายในความรักคือเราต้องมีใครเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรการมีความรักเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวเราเองว่าเราต้องขัดเกลาหรือพัฒนาตัวไหนอะถ้าเราไม่มีความรักเราก็จะไม่รู้ว่ากูจะต้องตื่นมาเพื่ออะไร จะต้องแต่งตัวหล่อๆไปเพื่ออะไรจะต้อง หาเงินหาทองไปเพื่ออะไรแต่การมีความรักมันทำให้เราเห็นเป้าหมายอะไรบางอย่างไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป้าหมายในการทำงานก็เหมือนกัน แต่กำลังใจที่สำคัญที่สุดนะทุกคนจำไว้เลยนะครับว่ามันจะมีอุปสรรคเสมอยังไงก็ต้องมี แล้วจำโค้ชจิ๊บ ไว้เลยว่าอันที่มันยากอันที่มันหนักอันที่มันรู้สึกแบบโอ้โหทำไมมันลำบากขนาดนี้สิ่งที่อยู่หลังความยากมันคือสิ่งที่มีความหมายกับเรามากๆเว้ยแต่อะไรก็ตามที่มันได้มาง่ายๆโอ้โหแม่งเหมือนดีดนิ้วเลยแบบเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ยสิ่งนั้นมันจะไม่มีความหมายกับเราหรือมันจะมีความหมายในระยะสั้นเพราะฉะนั้นเราศรัทธาในความยากศรัทธาในเป้าหมายและสุดท้ายมันต้องศรัทธาในตัวเองอะว่าแบบ3คำที่เป็นคาถาไว้เลยนะ คือกูทำได้แล้วมันทำได้จริงๆนะสังเกตไหม แม้กระทั่งอันที่เราเชื่อว่าเราทำไม่ได้อะจริงๆเราทำได้มาเยอะเลยนะ จำโค้ชไว้นะ ว่าสิ่งที่เราอยากไปอ่ะมันอาจจะทำให้เราหมดพลัง เพราะเรายังไม่ถึง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกหมดพลังไปเอามันมาให้ได้ และเอาในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นอะไรที่เป็นความรู้สึกที่เราไม่ต้องการเราก็ปฏิเสธมัน และเราจะเป็นตัวตนที่เราเลือกที่จะเป็นเราสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ คุณพ่อคุณแม่สร้างร่างกาย แต่เราจะสร้าง character เราจะสร้างตัวตน แล้วเราเลือกตัวตนที่ดีที่สุด ที่เราต้องการจะเป็นแล้วเราสร้างมันเลย แล้วฝึกตัวตนใหม่ในทุกๆวัน แล้วเดี๋ยว you ก็จะกลายเป็นตัวตนที่ you สร้างขึ้นมาเองจริงๆ